สวัสดีค่ะยีนังกระเทย นี่พวกแกจะไปไหนกันคะวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพา ทุกท่านนะคะมาล่าฉลามหัวควายกันเลยกันนะคะ อุ้ยฉลามหัวควายมันมาแล้วค่ะ มาเลยค่ะอีปลาฉลามหัวโคยมันอยู่ไหนคะ นี่แกฉันว่าเรือมันแปลกๆนะเนี่ย ขับดีๆหน่อยได้ไหมอีกัปตันอีห่าเดี๋ยวกูก็ยิงอุ๊ยอุ๊ยฉันว่าแก ฉันว่าเรือมันแปลกๆแล้วนะเนี่ย จะบอกนะว่าแกขับไม่ดีหรือว่าปลาฉลามก็แน่เนี่ย อุ้ย อีห่า มึงกลัวเรือมันแปลกๆชิบหายแล้วชิบหายว้ายสวยแล้วค่ะทุกคน เอาละค่ะพวกคุณเธอฉันไม่อยู่นะคะนี่แม่เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าอีนี่มันอีกคนเดิมหรือไม่วะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากตอนนั้นนะคะ ว้าวโหคุณปลาฉลามมาอีกแล้ว นี่ฉันจะขึ้นไปที่เรือของฉันฉันรู้อุ๊ยชิบหายแล้วว่าเรือมันแปลกขึ้นกว่าเดิมเหมือนตาที่แล้วเลยว่าเรือมันแปลกเหมือนตาที่แล้วเลยอ่ะจะล่มใช่ไหมฉันต้องรีบขึ้นฉันต้องไปรีบนั่ง การนั่งคือสิ่งที่รอด ฉันจะนั่งหล่อนเข้าใจไหม ปลาฉลามว่าแต่ปลาฉลามมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ยิงปืนอุ๊ยไว้มันน้ำผุดน้ำว่ายอยู่ตรงนั้นดูมันได้ตรงนั้นยิงยิงยิง แกนี่ขับเรือดีๆหน่อยดิอีหล่อนนี่ ตายแล้วฉันไม่กลัวหรอกอย่าเพราะว่าปลาฉลามเนี่ยนางก็ได้สูญเสียชีวิตแล้วนะคะ ว่าอุ๊ยตายแล้ว สวยแล้วชิบหายแล้วขี่ดีๆหน่อยได้ไหมขับดีๆหน่อยได้ไหม อะไรของหล่อนเนี่ยอีบ้า แผนการยิงปลาฉลามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนื่องจากปลาฉลามอยู่หน้าเรือ สวยแล้วไงคะทำยังไงดีเนี่ยปลาฉลามนางอยู่หน้าเรือแล้วนางก็หายไปแล้ว สรุปนางอยู่ไหนเนี่ย ปลาฉลามอยู่ไหนเนี่ย หล่อนหล่อนหล่อนเรือสั่น เรือสั่นเรือมันสั่น มัน อัปจะไว้คนเข้ามาเรือไว้โจรอีโจรออกไปอีดอกมาทำไม เฮ้ย จะผ่านไม่ได้ นี่หล่อนขับเรือให้มันดีๆหน่อยได้ไหมยี่ห่าคนก็จะตายหาเพราะหล่อนอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ยอีนั่น OMG เลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วขับดีๆหน่อยสิอีดอกจะตายหากันหมดเรือแล้วเนี่ย มาแล้วจ้าพวกหล่อน วันนี้นะคะ อีนาตาชานะคะจะมาล่าอีปลาฉลามหัวโคยนั่นอีกแล้วนะคะ อุ้ยคุณปลาฉลามหัวโคยปลาฉลามหัวโคยค่ะ มาดิค่ะคุณปลาฉลามหัวโคยอยู่ตรงไหน เอ๊ะทำไมฉันเหมือนเห็นเครื่องบินมันตกหรือเปล่านะ มาค่ะฉันโกรธค่ะ โอ้โหดีมากๆเลยอะแก คนขับคนนี้นี่ขับดีมากๆเลยนะคะ เรือไม่ล่มอีกแล้ว เยี่ยมจริงๆ คนควรจะมาใช้บริการนะคะเนี่ย ว่าแต่ ปลาฉลามมันหายไปไหนแล้วนี่ นาตาชา โอ้ยอีเอมมี่อีเอมมี่คะทำอะไรอยู่อ่ะอีเอมมี่ เอมมี่กำลังตรวจสอบปลาฉลามว่าอุ๊ยอุ๊ยอะไรมันอยู่ไหนอ่ะ ยิงไปเลย โอ้โห ดอกค่ะ เย้ชนะอีกแล้วเย้เย้ชนะกันอีกแล้วนะคะ ชนะกันอีกแล้ว โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องกิมูจิอิเตะด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปตลกๆนะคะ หัวโคยดอกทองอย่างนี้นะคะต่อไปนะคะโอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะคะ